มาแล้วครับสำหรับท่านผู้ที่สนใจที่ดินสวยๆวันนี้เรามีที่ดินทำเลดีๆ ใจกลาง สามศูนย์สี่ จังหวัดปราจีนบุรีมาให้ชมกัน ที่ดินแปลงใหญ่สาธารณูปโภคครบครัน ราคาย่อมเยาขายเพียง หกสิบห้า ล้านบาทเท่านั้นเหมายกแปลง ราคาประเมินได้ถึง ห้าสิบสาม ล้านบาท ขนาดพื้นที่ สิบสอง ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบสอง ตารางวาโฉนดถูกต้องตามกฎหมาย เจ้าของขายเอง ที่สวยทำเลทอง อยู่ตรงข้ามตลาดกองไทย ที่ดินหน้ากว้าง สี่สิบเจ็ด เมตร ลึก สี่ร้อย เมตร ติดถนนใหญ่ บริเวณด้านหน้ามีเทคอนกรีตไว้บางส่วน ที่ดินแปลงนี้ยังเหมาะสำหรับการพัฒนาหรือสร้างบ้านเพื่ออยู่อาศัย หรือแม้แต่การลงทุนในธุรกิจต่างๆ เช่นคอนโดมิเนียม หมู่บ้านจัดสรร ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า หรืออื่น ๆ ที่ต้องการ แถมยังใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นใกล้บิ๊กซี สามศูนย์สี่ เดินทางเพียง หนึ่ง นาที ใกล้นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ เดินทางเพียง ห้า นาที ใกล้โลตัส สามศูนย์สี่ เดินทางเพียง หนึ่ง นาที ใกล้โรงพยาบาลเกษมราษฎร์เดินทางเพียง ห้า นาที ทำเลดีแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วใกล้ทั้งนิคมใกล้ทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เดินทางไปมาสะดวก หากกำลังมองหาที่ดินที่มีทั้งทำเลดี ราคาคุ้มค่า และสามารถพัฒนาได้ในอนาคต ที่ดินแปลงนี้คือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ หก สาม สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด ห้า สี่